บอกเลยว่าน้องๆคนไหนนะคะที่ทันดูคลิปนี้นะคะก่อนเก้าโมงครึ่งคุณเป็นผู้โชคดีได้ของฟรีชิ้นนี้แน่นอน เพราะมันต้องใช้เวลาทำสักพักหนึ่งเลยนะคะ ก่อนจะรับของชิ้นนี้ได้ มันคือหางกระดูกฉลามนะน้องๆบอกเลยว่าโคตรเท่แจกเพียงแค่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้น พี่แป้งชมเนี่ยรับมาแล้วรอบหนึ่งตอนเวลาตีสามนะคะ จะบอก trick ทุกอย่างฟังให้จบด้วยนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันนะ ซึ่งเรานะคะจะต้องทำสาม quest นี้นะคะน้องๆ quest แรกเนี่ยนั่นก็คือน้องๆจะต้องไปเล่นซ่อนแอบค่ะ quest ที่สองน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลา สามสิบ นาที และ quest ที่สามน้องๆจะต้องทำ quest ประจำวันทั้งหมด สาม อันนั่นเอง แน่นอนว่าน้องๆเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นศูนย์ทับหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งหมายความว่าน้องๆสามารถรับในรอบต่อไปได้ ให้ดูเวลานับถอยหลัง cooldown ข้างล่าง แล้วให้น้องๆนะคะ ตั้งเวลานับถอยหลังในโทรศัพท์มือถือนะ ให้เร็วกว่าเวลา cooldown สัก สอง นาทีแล้วเข้ามาใน map ภารกิจแรกนะคะให้น้องกดปักหมุดด้านขวามือด้านบนแล้วไปที่แบบสายรุ้งนะคะ หรือเป็น gumball นั่นเอง เดินตรงเข้ามานะคะน้องๆจากนั้นมันจะมีวงกลมสีเหลืองอยู่ให้เดินเข้าไป แล้วให้น้องๆกด play ได้เลยน้องๆจะต้องตามหานะอีหุ่นทั้งหมด สาม ตัวที่อยู่ด้านบนนะคะน้องๆซึ่งน้องๆอาจจะไม่เจอที่เดียวกับพี่นะคะ เพราะมันจะไม่เหมือนกันน้องๆต้องแยกย้ายนะคะ ตามหาเอาเองนะคะว่าเฮ้ยไอตัวที่เราต้องหาทั้งหมด สาม ตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งอย่างที่พี่แป้งทดลองมาแล้วนะคะว่า แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะเพื่อนพี่แป้งเนี่ยก็ไม่ได้หาตรงที่เดียวกับพี่แป้งแล้วเจอนะคะน้องๆก็ต้องไปหาเอาเองว่าของน้องๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองนะ ซึ่งมันจะอยู่ใน gumball นี่แหละค่ะน้องๆบอกเลยว่าหาไม่ยากเพราะน้องๆนะคะ หาครบสามตัวแล้วนะคะน้องๆจะเสร็จ quest แรกแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดตามพี่แป้งมาได้เลย เราจะกลับไปจุดเริ่มต้นที่เรามานะคะ ให้น้องเดินเข้ามาตรงนี้น้องๆจะต้องทำการเต้นนะคะจะเต้นกี่ครั้งก็ได้นะคะจนกว่าตัวน้องๆเองจะสะสมแต้มในการเต้นแต่ละครั้งเนี่ยให้ครบนะคะ ทั้งหมด สี่หมื่น แต้ม สมมุติว่าน้องๆเนี่ยเต้นครั้งแรกได้ สามพัน ครั้งที่สองได้ ห้าพัน นะคะเต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สี่หมื่น แต้มนั่นเองพอเต้นเสร็จก็กด replay แล้วก็เต้นใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆพอน้องๆเต้นเสร็จแล้วนะคะ ให้น้องๆมาตรงที่ปลาฉลามหมุนนะคะน้องๆให้น้องๆเล่นทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องหมุนวนขนาดนั้นนะคะน้องๆแค่เรากระโดดกระโดดไปก็ได้นะคะ สมมติวนมาอีกนิดนึงนะคะ กระโดดไปก็ได้นะคะ หรือจะลงจากตรงนี้แล้วก็กระโดดใหม่ก็ได้นะคะ มันคือ quest ที่สองนะคะ คือเราจะต้องเล่นม้าหมุนปลาฉลามหมุนเนี่ยค่ะน้องๆทั้งหมด สิบ ครั้งหากน้องๆอยากเช็คว่าตัวเองทำ quest ครบทุกอย่างหรือยังนะคะ ให้กดรูปนะคะปลาสีฟ้าด้านล่างแล้วก็เช็คดูว่าน้องๆทำครบไหม quest ที่หนึ่งคือเต้นถึง สี่หมื่น นะคะ quest ที่สองคือเล่นปลาฉลามหมุนนะคะ ทั้งหมด สิบ ครั้งแล้วก็อยู่ใน map นะคะ ทั้งหมดครึ่งชั่วโมง ส่วน quest ของฟรีเนี่ยน้องจะเห็นว่าเราก็ต้องอยู่ใน map ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันน้องก็ดูเวลานับถอยหลัง cooldown ด้านล่างตามที่พี่แป้งบอกนะคะพอถึงเวลาก็กดเข้ามารับของ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตอนที่พี่รับของชิ้นนี้นะคะ ในเวลาตีสามนะคะน้องๆจะเห็นว่าเวลานับถอยหลัง cooldown เนี่ยหก ห้า สี่ สามนะคะข้างบนมันยังเขียนว่าศูนย์อยู่นะคะ จากนั้นให้น้องเนี่ยทำการคลิกรัวๆตรงนี้นะคะ ตรง quest จากนั้นมันจะขึ้นเคลมมาน้องๆจะเห็นว่าตอนนี้ของลดไปเท่าไหร่แล้วบ้างให้รีบกดเคลมนะคะ อย่ารอช้าไม่งั้นของจะหมดนะคะ โชคดีที่เวลาตีสามเนี่ยของของจะลดทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยแต่หากน้องๆมาดูคลิปพี่แป้งเยอะก็ต้องแย่งกับคนอื่นก็ต้องรีบกดนะ